เอาละครับผมสวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะฮะสวัสดีสวัสดีอีกเช่นเดิมต้อนรับเข้าสู่ช่อง Football Today นะฮะวันนี้ก็ ยินดีกับนักเตะไทยนะครับก็ตบมือนิดนึงนะ ตบมือตบมือ ก็ล่าสุดนะครับผมก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับผมก็ได้เปิดตัวกับทางด้าน OH Leuven นะครับสัญญายืมหนึ่งปีนะฮะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็หลังจากที่ได้ฝึกซ้อมที่เลสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ได้ไป อยู่กับ OH Leuven นะครับซึ่งก็เป็นทีมที่กวินเนี่ยเคยเล่นด้วยนะครับผม สำหรับนักเตะไทยนะฮะก็ ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับแนวรุกทีมชาติไทยนะครับผมเนี่ยศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนาะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ไปเล่นในยุโรปเลยนะครับซึ่งก็นักเตะไทยที่ได้เล่นในยุโรปเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับผม ก็ก็ถือว่า ดีอะนะครับผมว่าก็อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์เนาะ แล้วก็เปิดตัวนี่หล่อมากนะครับผมไปดูมาแล้วนะฮะเปิดตัวนี้โอ้โห พูดตรงๆว่าดูแบบเข้ากันมากชุดสีขาวนะฮะกับ ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับก็ต้องดูว่าโอกาสเนี่ยจะได้ลงมากน้อยแค่ไหนเนาะก็อยากให้ได้แบบเออลงเยอะๆหน่อยนะครับได้สัมผัสสนามฟุตบอลยุโรปบ้างนะครับ ก็ติดตามกันนะครับลีกเบลเยียมนะครับผมสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับกองหน้าทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ เปิดตัวเรียบร้อยนะครับยืมหนึ่งปีเนาะอย่างที่บอกไปนะครับประมาณนี้แล้วกันนะผมอัปเดตสั้นๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของทีมชาติไทยเนาะแล้วก็ได้ไปเล่นในยุโรปแล้วนะครับก็ขอให้แบบได้ประสบการณ์กลับมาเยอะนะครับถึงแม้จะได้อยู่ต่อหรือว่าจะกลับมาเล่นที่ไทยนะครับหลังหนึ่งปีก็อย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์เยอะแน่นอนนะครับวันนี้ประมาณนี้ผมกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ